สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องไทยสารคามพาเพลินทุกท่าน ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้กำลังใจแอดมินเยอะๆด้วยนะครับ EP นี้นะครับมีเรื่องร้อนๆของ เจสี่ แม่ไม่รู้ว่าไปร้อนหรือว่าไปเจออะไรมานะครับทำให้เจสี่ร้อนของขึ้นเลย ทำให้เจสี่อยู่ไม่เป็นนะครับต้องโพสต์บน Facebook ส่วนตัวเจสี่พลล้ำระบาย ความรู้สึกนะครับออกมาเป็นตัวหนังสือ แบบนี้นะครับ ที่ว่าเดือดนะครับ ก็มีข้อความว่า Facebook มีทั้งด้านดีและด้านบอดีจงใช้ให้ถูกทาง บ่แมนสิว่าให้ไผ กะว่าเดี๋ยวจุดจุดจุดสิออกจากปากโดยบ่รู้โต วงเล็บนะครับเล่นบ่ดีดอกแต่บ่มีมือว่าง บ่แมนพวกเล่นดีเล่นเก่งแล้วบ่มีงาน มีปัญหา มาหาจุดจุดเลย
โอ้
บัก
ของแท้ตัวนี้
จุดจุดจุด ได้เก่งเชิญ แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เจสี่ สื่อสารถึงใครแต่คงจะเป็นอยู่ในวงการเดียวกันนั่นแหละครับธรรมดานะครับอย่างว่าแหละ ต้องมีทั้งคนรัก คนเกลียดคนชังคนชื่นชอบคนไม่ชื่นชอบและคนอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดานะครับของโลกเรา ต้องทำใจเนาะเจสี่แต่แอดมินก็บอกเลยว่าแอดมินเป็น FC เจสี่ นะครับก็ติดตามเจสี่มาโดยตลอดก็รู้ว่าเจสี่เล่นแบบไหนประมาณไหน และเจสี่มีบุคลิกแบบไหนก็เป็นคนตรงๆจริงๆนะครับและไม่น่าจะเป็นศัตรูกับใคร คนที่พูดออกมาก็อาจจะด้วยความอิจฉาต้องยอมรับว่าเจสี่ทุกวันนี้คิวทองนะครับที่ว่าคิวทองก็ งานล้นมือไม่เชื่อมาดูนะครับ แฟนคลับ FC เห็นคิวงานเดือนพฤศจิกายนของเจ๊สี่แล้วต้องอึ้งนะครับวันว่างแทบที่จะไม่มีงานเยอะจริงๆนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกถึง ความสามารถนะครับบ่งบอกถึงกระแส ความนิยมของเจ๊สี่ได้ดังนั้นเราตอบกันที่ผลงานสู้กันที่ผลงานดีกว่าเนาะสำหรับแฟนคลับ FC ก็คงทราบหรือว่าใครที่นะครับติติงหรือว่าไม่ชอบเจ๊สี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เจ๊สี่เป็นคนแบบไหน มองกันให้ลึกนะครับการแสดงบางครั้งบนเวทีอาจจะไม่ถูกใจใครมั่งนะครับแต่แอดมินมองว่า อาจจะมีคำหยาบหรือว่ามีอะไรบางอย่างแต่ คำหยาบของเจ๊สี่นั้นมันไม่น่าเกลียดนะครับในมุมมองของแอดมินดูแล้วเหมาะสมเหมาะสมควรนะครับมีมั่งคำหยาบแต่มันดูแล้ว มัน smooth นะครับมันดูแล้วมันไม่น่าเกลียด ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ชั่วโมงนี้เจ๊สี่เบอร์หนึ่ง อย่างไม่ต้องติดใจนะครับไม่ต้องคิดมากเลย แฟนคลับ FC นะครับมีความคิดเห็นกับประเด็นนี้แบบไหนก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้แต่ขอแบบสุภาพสุภาพสร้างสรรค์นะครับหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินและให้กำลังใจเจ๊สี่ด้วยนะครับแอดมินพร้อมที่จะเป็น FC เจ๊สี่ตลอดไปสู้ๆขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ